ดูวิธีการสมัคร Facebook นะครับว่าการสมัคร เขาสมัครกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้ แต่อย่างที่ผมเคยแนะนำถ้าอยากจะให้ปลอดภัยก็ควรจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ไม่ก็เป็นของ Firefox แทน เมื่อเราเลือกเบราว์เซอร์ได้แล้วให้เราเข้าไปที่ เบราว์เซอร์นั้นแล้วก็ป้อน ยู อาร์ แอล ของ Facebook เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็กด Enter จากนั้นเราจะเจอกับหน้าต้อนรับของ เว็บ Facebook นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ ก็คือส่วนที่ใช้ในการล็อกอินเข้าระบบ นั่นหมายความว่าสมมุติเรามี คือสมมุติเราลงสมาเราเราเป็นสมาชิกของ Facebook เรียบร้อยแล้วคือเราสมัครสำเร็จแล้วนะครับไปเราจะเข้าใช้เราไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่ ส่วนนี้มีไว้สำหรับผู้ ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็กรอกอีเมลของเราเข้าไปตรงนี้แล้วก็รหัสผ่าน ซึ่งถามว่าตรงนี้มาจากไหนก็จะได้มาจากส่วนที่เราสมัครส่วนนี้ ส่วนที่เราจะสมัครต่อไปนี้ ให้เราทำการป้อนชื่อนามสกุลอีเมล อีเมล ให้ป้อนสองครั้งนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเราจะใช้รหัสผ่านจากเมลเราเลยก็ได้ หรือจะจะใช้รหัสผ่านใหม่ก็ได้ แล้วก็เลือกเพศวันเดือนปีเกิดอย่างนี้ครับ จะใช้ของจริงก็ได้นะครับ จะโกหกเอาก็ได้ณตรงนี้ตรง ป้อนรหัสผ่านนะครับ พยายามจำรหัสให้ดีนะครับ ว่าเราได้กดปุ่มสลับภาษาหรือเปล่า หรือว่ากดปุ่มแคปล็อกหรือเปล่า ซึ่งซึ่งบางครั้ง เวลาเราคีย์ข้อมูลตรงช่องลงทะเบียนตรงนี้ เราล็อกอินเข้าไม่ผ่าน เนื่องจากว่าเราอาจจะใส่รหัสผ่านตรงนี้ผิด หลังจากใส่ครบ ตามนี้นะครับ เราก็กดลงทะเบียนเลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ พอรอสักครู่ครับ ก็จะเจอกับขั้นตอนอยู่สามขั้นตอนในการสมัคร ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนของการค้นหาเพื่อนนะครับ ตามที่มันบอก ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นขั้นตอนของการป้อนข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็ ขั้นตอนที่สามคือการใส่รูปประจำตัวของเราตามที่มันบอก ขั้นตอนแรกนี้เราสามารถที่จะค้นหาเพื่อนจาก เมลของเราเอง แล้วก็จากบริการอีเมลอื่น ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีเพื่อนอยู่ในอีเมลอื่นๆที่ไม่ใช่ของ Hotmail ก็ได้ ซึ่งการสมัคร Facebook นั้นเราจะใช้อีเมลของของค่ายไหนก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำเป็นของ Hotmail กับของ Gmail จะดีกว่า ขั้นตอนนี้เราสามารถกดข้าม ไปได้เลยนะครับ โดยการกดตรงนี้ ต่อมาเราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่เราจะป้อนเข้าไปเนี่ย คือจะเป็นส่วนหนึ่งในการ ค้นหาเพื่อน ใน Facebook คือทาง Facebook จะแรนดอมหรือว่าจะเป็นการสุ่ม เพื่อนที่เรารู้จัก ซึ่งคำว่าที่เรารู้จักนั้นมันจะสุ่มจากข้อมูลที่เราป้อนตรงนี้เข้าไป ซึ่งเราสามารถใส่ทีหลังก็ได้ นั่นหมายความว่าเราจะกดข้ามไปก่อนเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่ตรงนี้ ก็ได้ ให้เราใส่ไปก่อนเลยนะครับ ผมจะลองใส่ นะครับ เมื่อเราใส่ครบให้เรากดบันทึกและดำเนินการต่อไปนะครับอย่าลืมครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นการแรนดอมเพื่อนที่เรารู้จักใน Facebook นะครับ ทางทาง Facebook จะเป็นการแรนดอมสุ่มเพื่อนให้เรา ยอมรับเป็นเพื่อน ซึ่งเพื่อนที่ส่งมาคือเพื่อนที่เป็นข้อมูลที่เราป้อนตรงนี้เข้าไปเพิ่ง เกี่ยวเนื่องตั้งแต่ปีคศตรงนี้เกี่ยวหมดนะครับ มหาดอกมหาลัยพวกนี้เกี่ยวหมดนะครับ ก็กดบันทึกต่อไป ต่อไปก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอน ที่สามต่อเลย หากมันขึ้นอย่างนี้ในก่อนจะไปขั้นตอนที่สามเราสามารถเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลย แต่จริงๆเราก็สามารถที่จะไปเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ ข้อมูลที่มันโชว์ตรงนี้คือมันแรนดอมจากข้อมูลเมื่อกี้ที่เรา ที่เราทำการใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ เราไม่ไม่เพิ่มเพื่อนสักคนนะครับ เราจะเพิ่มทีหลังให้เราบันทึกต่อไปได้เลยครับ มันจะไปขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนี้เราสามารถ เพิ่มรูปเราเข้าไปได้ เช่นเดียวกัน แต่เราก็สามารถ เพิ่มได้จากกล้องเว็บแคมหรือหรือจากในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเองก็ได้ แต่ตรงนี้เราก็ ทำทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ข้ามไปเลย พอกดข้ามไปปั๊บ ทางระบบ Facebook ก็จะเข้ามายัง Account ของเราเองนะครับ นั่นก็คือ Facebook ของเรา เป็นของเราตรงนี้ ข้อมูลที่เราจะต้องเข้าไปแก้คือการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะครับ เราสามารถไปกำหนดค่าต่างๆ ของเราว่าจะเป็นการเปลี่ยนอีเมล การเปลี่ยนชื่อ ข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการจะแก้ไขอยู่ตรงนี้ครับ โดยจะมีเป็นหมวดหมู่ตามนี้ ซึ่งผมไม่ขออธิบายตรงนี้นะ ผมอธิบายผมจะอธิบายแค่วิธีใช้เบื้องต้นพอคร่าว ตรงชื่อของเราตรงนี้นะครับ มันจะแสดงละเอียดเกี่ยวกับของเรา ข้อมูลของเราทั้งหมดเลย เราสามารถเพิ่ม ข้อมูลต่างๆ แก้ไขข้อมูลต่างๆ ที่เป็นรายละเอียดของเราได้ทั้งหมดตรงนี้ ส่วนหน้าแรกตรงนี้จะเป็น ส่วนที่ใช้สำหรับโชว์ข้อมูลของเราที่เราโพสต์แล้วก็ข้อมูลของเพื่อน ที่ ที่เรา รับเป็นเพื่อนมาแล้วก็เขาก็รับแอดเราเป็นเพื่อน มันก็จะโชว์ฝั่งนี้คือตรงตรงหน้าแรกทั้งหมดเลยที่ ที่เป็นเพื่อนเรานะครับ แต่ตอนนี้ที่ยังไม่โชว์ก็เพราะว่า เรายังไม่มีเพื่อน ฉะนั้นเมื่อเรายังไม่มีเพื่อนเราสังเกตฝั่งขวามือนะครับ มันจะเป็นเพื่อนที่ ที่เกี่ยวเนื่องกับ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยและก็ราชภัฏศรีสะเกษที่เรากรอกเมื่อกี้หรือที่เราป้อนเมื่อกี้ เราสามารถกดแล้วก็แอดเขามาเป็นเพื่อนเราได้เลย แต่การที่แอดเขาเข้ามาเป็นเพื่อนนั้น เขาจะเป็นเพื่อนเราไหมนั่นนั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือถ้าเขาเป็นเพื่อนเรา มันจะโชว์ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าเขายอมรับเราเป็นเพื่อนแล้ว ฉะนั้นสามตัวนี้คือเราจะต้องสังเกตดีว่าตัวแรกนี้คือ เขาขอเป็นเพื่อนเรานะครับ มันจะโชว์มันจะโชว์เป็นไอคอนสีแดงๆแล้วก็บอกตัวเลขจำนวนว่ามีจำนวนกี่คน ส่วนตัวที่สองนั้นก็คือเป็น message นะครับ message ตัวนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเวลาเราแชทกับเพื่อนใน Facebook ด้วยนะครับ มันจะมันจะตีความหมายเป็น message เลย ในกรณีที่เราไม่อยู่ ไม่ได้ในกรณีที่เราเปิด Facebook ไว้ หรือไม่ได้เปิด Facebook ไว้ แต่เขาแชทกับเรา หรือจะฝากข้อความของเราเขาก็สามารถฝากไว้ตรงนี้ได้ ส่วนตัวที่สามตรงนี้ก็คือ ตัววงกลมนี้ครับ ก็คือ เป็นข้อความที่โพสต์แจ้งเรานะครับ ทางระบบ Facebook แจ้งเราว่า มีใครตอบ โพสต์เราบ้าง หรือว่าเพื่อนเราโพสต์อะไรเข้าไปบ้าง มันจะแสดงตรงนี้นะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับของเรา ก็สังเกตสามตัวดีนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นข้อมูลของเรา แล้วก็เราก็สามารถใช้แอปต่างๆ ส่วนของ Facebook ตรงนี้ได้ เออตรงนี้ผมอธิบายพอคร่าวเท่านั้นนะครับ ก็ ง่ายๆคือเราก็เพิ่มเพื่อนคนที่เราสนใจนะครับ แต่ตรงนี้ หรือถ้าเรารู้อีเมลของเขาหรือไม่รู้เราก็ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเรารู้อีเมลของเขางี้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์อย่างนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแอดเขาเข้ามาเป็นเพื่อนเราได้ ครับ แต่เขาจะรับเราเป็นเพื่อนไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้คือเราเพิ่มเขาเข้ามาเป็นเพื่อน แล้วก็นอกจากเราเพิ่มเขาเป็นเพื่อนแล้วเราเข้าไปที่ของเขาก็จะมี เราเข้าไปที่ account ของเขาก็จะมีรายละเอียดของเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะแอด เพื่อน ของเขา เข้ามาเป็นเพื่อนของเรา ได้เลยอย่างนี้นะครับ ตาม ตามแต่เราต้องการ ก็อยู่ตรงนี้ แต่ เขาต้องยอมรับเราเป็นเพื่อนด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถสื่อสารกับเขาได้รู้เรื่อง ตรงนี้เป็นแค่เป็นแค่เราขอร้องขอ ความเป็นเพื่อนจากเขาเท่านั้น ตัวนี้ก็เป็น ผู้เข้ารับการฝึกนะครับ รุ่น สามเจ็ดสามแปดนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราก็สามารถที่จะ แอด เพื่อนของเพื่อนเราได้อีกทีหนึ่ง แต่เขาจะยอมรับเราเป็นเพื่อนไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเขายอมรับเราเป็นเพื่อน มันก็จะโชว์ตรงนี้ให้เราทราบว่าเขายอมรับเราเป็นเพื่อนแล้ว ก็ก็คงไม่ยากนะครับ ของ ของคนนี้ลองศึกษาดูไม่นานก็ ก็น่าจะจะเป็น จริงๆ Facebook มีความสามารถเยอะมากนะครับ มีความสามารถสูงมาก ถ้าเราใช้มันเป็นได้ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ตอนนี้ผมใช้ให้ดูพอคร่าวนะครับ มันจะมีแอปแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆอีกมากมาย แล้วเราก็สามารถค้นหาเพื่อนเราจากเพื่อนของเราอีกทีหนึ่งตามนี้นะครับ มีอีกเยอะแยะมากมาย ก็นี่เป็นเบื้องต้นในการ ใช้ Facebook โดยการเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มกันอย่างนี้ ตอนนี้ผมจะล็อก ออฟออกก่อนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเข้าใหม่เราเข้าผ่านตรงนี้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะลองเข้าไปของผมนะครับ อ่ะนี่คือของของของผมเองนะถ้าเขาขอร้องเราเป็นเพื่อนนะครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้เห็นไหมครับ คุณศรีธรรมุต ร้องขอให้ผมไปเป็นเพื่อนเขาเมื่อกี้ ผมยืนยันปั๊บ ถ้าไปกลับไปยังของ คุณศรีธรรม มุตตรงนี้ก็คือ ก็จะ เป็นข้อมูลของผมที่ไปโชว์อยู่ที่ข้อมูลของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ งั้นก็จะลองออกไปดูนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อ เขายอมรับ เราเป็นเพื่อน มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลของเขานะครับ ทั้งหมดเลย คราวนี้เขาพูดอะไรเราก็สามารถเห็น อยู่ตรงหน้าหน้าหลักตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแค่การเพิ่งเปิดใช้ก็ยังไม่เห็นนะครับ สักครู่หนึ่งก็จะ เห็นข้อมูลทั้งหมด ก็เราอยากรู้อะไรก็ลองคลิกตามนี้ดูนะครับ ก็จะมี เพื่อนต่างๆนานาที่เกี่ยวเนื่อง กับข้อมูลของเรา แล้วก็สามารถแอดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็แอดไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เป็นโซเชียล เน็ตเวิร์กอยู่แล้ว เป็นสังคมออนไลน์ที่ ที่ใครๆก็ใช้กันนะครับ โอเคครับ นี่คือการใช้ Facebook เบื้องต้น ก็คงไม่มีปัญหาอะไร